วันนี้ตรงกับวันที่ 24 กันยายน 2567 ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ จะเห็นได้เลยเห็นไหมด้านหลังพี่บอลนะคะรวมถึงด้านหลังของนุ่นเองก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการแพทย์เพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันมหิดลนั่นเองนะคะ
ครับ
24 กันยายนของทุกปีค่ะคือวันมหิดล
ครับ
สืบเนื่องจากวันที่ 24 กันยายน เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระผู้ได้รับการถวายพระสมัญญาภิไธยจากแพทย์และประชาชนทั่วไป ว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยค่ะ ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้ขนานนาม วันอันเป็นที่ระลึกสำคัญนี้ว่าวันมหิดล เพื่อเป็นการถวายสักการะ และแสดงกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่าน เพราะพระราชกรณียกิจที่ได้ทรงบำเพ็ญแก่วงการแพทย์และการสาธารณสุขของประเทศไทย ได้เสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่โรงเรียนแพทย์ และพัฒนาการเรียนการสอนตลอดจนการผลิตแพทย์ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อันเป็นการวางรากฐานแก่การแพทย์และการสาธารณสุขให้เจริญพัฒนาก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศในเวลาต่อมานั่นเองค่ะ
ใช่ครับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ท่านนะฮะทรงบำเพ็ญแก่วงการแพทย์และวงการสาธารณสุขของประเทศไทยเป็นระยะเวลานานนะครับได้เสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับทั้งโรงเรียนแพทย์และก็พัฒนาการเรียนการสอนตลอดจนการผลิตแพทย์ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็เป็นการวางรากฐานวงการแพทย์ของประเทศไทยและวงการสาธารณสุขให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับอารยประเทศในเวลาต่อมานั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็เชิญชวนนะคะท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคเพื่อสมทบทุนในด้านการแพทย์ได้ด้วยนะคะ
ได้เลย
อย่าง QR code ที่ขึ้นให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่ผ่านทางหน้าจอนี้นะคะ ร่วมทำบุญใหญ่ประจำปีกับโรงพยาบาลศิริราชในวันมหิดลได้รวมถึงวันอื่นๆนะคะ ก็ร่วมสมทบทุนได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยสแกนเข้าไปเลยได้เลยนะคะลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ครับ
2 เท่าแน่โดยที่ไม่ต้องใช้ใบเสร็จด้วยนะคะ
ครับก็ร่วมทำบุญใหญ่ประจำปีกับโรงพยาบาลศิริราชนะครับในวันมหิดล 24 กันยายน 2567 ในวันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เราสามารถร่วมด้วยช่วยกันได้นะครับ
ค่ะ